ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ ใครบอกคุณเก้า
เปิดประเด็นบอกเล่าช่วงที่สอง สนับสนุนโดย
รู้รอบตัว รู้เรื่องราว
เชนไดร้ท์
รู้ทันข่าว
บอกเก้าเล่าสิบ
เรื่องบันเทิงเรื่องการเรื่องงาน
ถึงอยู่แคว้นใด ไม่สุขสำราญ เหมือนอยู่บ้านเรา ชื่นช่ำคำเช้า สุขทวี ซับจากพื้นดิน สิงจากนาที มีสิทธิเสรีสันติครองเมือง เรามีป่าไม้ อยู่สม บูรณ์ ไรนาสดใส ใต้ฟ้า เรือง โบราณสถานส่องนาง ประเทือง เกียรติเมืองไทย ขจรไปทั่วแดนไกล รักชาติของเรา ไว้เถิดพ้องไทย พื้นแผ่นแหลมทอง รวมพี่รวมน้องด้วยกัน รักเกียรติรักวง เสริมส่งสัมพันธ์ ทูลเถิดเมืองไทยนั้น ให้ยืนยง It's far beyond the stars, it's near beyond the moon. I know beyond the doubt, my heart will lead me there soon. We'll meet beyond the shore, we'll kiss just like before. Happy we'll be beyond the sea, and never again I'll go sailing. And never again I'll go sailing. And never again I'll go sailing. Sailing.
โอ้โห ครับสวัสดีพี่ฟอร์ดฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
และแน่นอน
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณอา
ครับ
ครับขอสวัสดีอาจารย์
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ยุทธนาศรีมูลชัยครับสู่บอกเก้าเล่าสิบครับ
สวัสดีครับท่านสวัสดีครับ
ค่ะ
ที่เมื่อกี้นี้ได้อัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์
ครับ
ใช่ครับ
ของพ่อหลวงของเราพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ใช่ครับ
มาเนื่องในวันที่เรียกได้ว่าสัปดาห์สำคัญของคนไทยอย่างนี้
ครับ
นะครับกำลังจะมีสำหรับ Jazz for King
ค่ะ
Jazz for King ใช่ครับ
ครับที่จบไปเมื่อกี้นี้
เป็นตัวอย่างนะครับ
เพลง
อืมในงานเท่านั้น
ก็คือเป็น อ่าเป็นอ่าบทเพลงพระราชนิพนธ์แผ่นดินของเรานะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกเพลงหนึ่งก็คือเพลง Beyond the Sea ครับ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็น standard jazz ที่น่ารักมาก แล้วก็เป็นเพลงที่คลาสสิกทั่วโลกรู้จักครับ
อืม
ครับ
ครับ
นะคะ
ซึ่งขอบอกการแต่งทำนองใหม่ยากขนาดไหน
ก็ไม่เชิงครับ เราก็เล่นเล่นตามโครงเดิมแต่เพียงแต่ว่าอารมณ์ก็แล้วแต่วันไหนจะพาไปใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับจริงครับ
<laughs> ใช่ครับ
ขอบอกอาจารย์ยุทธนานี้ปุ๊กโกะจ๋าเป็นอาจารย์ที่ขอโทษนะครับอาจารย์ฮะ
ค่ะ
ครับไม่เป็นไรครับ
อาจารย์ไม่สามารถมองเห็นได้
ใช่ครับตาบอด
แต่อาจารย์ตาบอดเนี่ยแต่อาจารย์สามารถเล่นเป็นอิเล็กโทรนนี้ได้
อ่าครับได้
ทำไมถึงถึงถึงได้ได้มีการเก่งขนาดนี้คะอาจารย์ขาอาจารย์เรียน
พอพอได้ โอ้อันนี้
ด้านดนตรีมา
ใช่ครับผมเรียนดนตรีมาเรียนที่เมืองไทยแล้วก็ไปต่อที่ออสเตรเลียครับ
ที่ซิดนีย์ใช่ไหมคะอาจารย์
อ๋อ ฮะ
ใช่ครับผม
ครับ
อืม
รู้สึกว่าเออ อาจารย์เนี่ยได้รับทุน ได้รับทุนไปเรียนต่อด้านดนตรีที่มหาวิทยาลัยที่ซิดนีย์
ใช่ ใช่ครับ
ประเทศออสเตรเลีย
ใช่ครับ
อืม
ครับทุนนี้ทุนจากไหนฮะอาจารย์ฮะ
ผม เอ่อจากสมาคมแคทอลิกของออสเตรเลียเขาชื่อว่า Saint Vincent de Paul Society
ฮะ
ค่ะ
อ่าชื่ออย่างนั้น
ครับ
แล้วก็ผมก็สอบสอบไปปีนั้นผมก็สอบได้อะครับ
ค่ะ
ก็เลยไปเรียนที่นั่นนะ
ก็ได้ดนตรีโดยตรงใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
ครับผมเรียนทั้งเศรษฐศาสตร์ทั้งดนตรีแต่ว่าผมจะหนักไปทางดนตรีนะครับ
คะ ถนัดดนตรีมากกว่า
เศรษฐศาสตร์ด้วยก็เรียนมาจากอาจารย์อาจารย์ขอโทษขอ
ครับ
ครับ
อนุญาตถามอาจารย์สถิตอาจารย์มองไม่เห็นตั้งแต่กำเนิด
ไม่ครับผมตาบอดตอนเอ่อสี่ขวบห้าขวบแล้วสี่ขวบครับ
แต่คราวนี้ขนาดคนปกติกว่าจะเล่นได้เนี่ย
ค่ะ
ยังยากเลย
ใช
ครับ
อันนี้ไม่ใช่ตาบอดมาแต่กำเนิดด้วยตาบอดมาตอนสี่ขวบห้าขวบ
่
ครับ
ครับ
เวลาจะเล่นเนี่ยมันจะต้องใช้ประสาทสัมผัสอะไรบ้างฮะอาจารย์
ก็ใช้ทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
ทั้งทั้งมือทั้งเราไม่มีตาก็ต้องใช้ทั้งหมดหูอะไรกันต้องใช้ไปหมดนะ
แต่ว่าโดยโดยโดยส่วนใหญ่ผมขออนุญาตถามครับปกติแล้วเนี่ยอุปกรณ์อะไรต่างๆจะมีอักษรเบลที่
ครับ
เออ
ทำอยู่แต่ในเครื่องดนตรีไม่มีเลยค่ะอาจารย์ใช้วิธี
แต่นี่ไม่มีเลย
อ๋อ
การจำยังไงคะอาจารย์ขา
โอ้อันนี้ผมก็บอกไม่ได้เหมือนกันคือ
มันใช้ความจำของเราเอง
ใช่ใช่ครับมัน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 ความรู้สึกเองไงครับ
รู้สึก ใช่มันต้องรู้สึก
ค่ะ
ครับ
แต่แต่คนตาบอดเล่นเปียโนเป็นเยอะนะครับไม่ใช่ผมคนเดียวหรอก
ครับขอเรียนถามอย่างนี้
ครับ
ครั้งหนึ่ง ในชีวิต
ครับผม
เคยเห็นหน้าพระพักตร์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถไหมฮะ
ไม่เคยเห็นนี่ไม่เคยเห็นนะครับแต่ว่านะครับแต่เคยได้ยินพระสุรเสียงแล้วก็เคยอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยเคย
ไม่เคยเห็น คือเคยบอกว่าเคยถวายงาน
ครับ
เคยถวายงานสมเด็จพระนางเจ้า
ก็
หรือทั้งสองพระองค์ฮะ
ต่างกรรมต่างวาระกันนะครับ
ฮะ
ค่ะ
ฮะแต่ พวกเราคือคือพวกเราก็ เป็นคนพิการและคนตาบอดนี่ก็ต้องถือว่าได้รับ เกียรติอย่างสูงจากพระบรมราชเอ่อพระบรมราชวงศ์ต่างๆนะครับเพราะพวกเราก็ได้รับเชิญไปในวัง
ค่ะ
สวนจิตรลดาบ่อยๆนะครับแต่
อ๋อ
ค่ะ
ในกรณีของผม ก็พวกเราเคยผมเคยไปเล่นในวง รับเชิญไปฟังงั้นดีกว่าฟังวงอสวันศุกร์เล่นแล้วก็ไปเล่าไปเล่นด้วยนะฮะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วท่านก็พระองค์ท่านก็ เอ่อ อะไรเรียกอะไรมีพระมหากรุณาธิคุณ
ค่ะ
ต่างๆนะครับ
นะฮะ
ฮะ
เรียกว่าเป็นพระมหากรุณาคุณพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
นั่นนั่นชัดถูกต้องครับถูกต้อง
ครับที่มีโอกาสเข้าเฝ้าพระองค์ท่าน
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นนี่ก็น่าจะเป็นการที่มารวมกันคุณฟอร์ด
ครับ
กับอาจารย์มารวมกันที่อยากจะทำอะไรก็แล้วแต่เพื่อที่จะถวายความจงรักภักดีแด่พระองค์ท่าน
ครับซึ่งยินดีเสมอเลยครับ
นะฮะ ฮะ
ค่ะ
ครับผม
ครับ ยินดีครับ
Jazz for King
Jazz for King นี่ก็คือเป็นการรวมตัวของระดับอาจารย์ทั้งนั้นเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
มีหลายวงด้วยกันนะครับทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติด้วยกันระดับเอเชียระดับโลกมีหมดนะครับแล้วก็
ที่จะเกิดขึ้นในวันที่
วันที่สี่ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับที่อักษราครับ
ครับ โรง
ค่ะ
โรงละครอักษรานะครับ King Power ใช่ครับ
อัสรา King Power นะครับ ต้องอาจารย์ฮะงานนี้สิ่งหนึ่งที่อาจารย์ประทับใจมาตลอดชีวิตครั้งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่อาจารย์จะได้ถวายความจงรักภักดีถวายพระเกียรติแด่พระองค์ท่าน
ค่ะ
ครับผม
อยากจะเชิญชวนอะไรคนไทยให้มาดูงานนี้ฮะ
เชิญค่ะอาจารย์ค่ะ
ก็ต้อง <coughs> ต้องถือว่าเป็น เอ่อ เกียรติของแล้วก็ ความภูมิใจของโดยโดยเฉพาะผมเองแล้วก็นะครับแล้วก็ต้องขอบพระคุณทีมงานที่ได้ให้โอกาสผมมา
ค่ะ
ได้แสดงเทิดพระเกียรติดนตรีใน
ค่ะ
Jazz for King เนี่ยนะครับ ผมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากแล้วก็ ก็ ก็จะ พูดไงดีก็ <laughs> ขอให้
เชิญชวนทุกคนมา
ครับ ฮะขอให้ ทุกคนมาฟังเยอะๆกันแล้วกัน
ครับ เอาละฮะพี่ชพี่พี่ฟอร์ด
ครับ
ครับผม
ฝากอะไรอีกสักหน่อยนึงไหมฮะ
ครับก็เชิญชวนนะครับจริงๆแล้วบัตรอยากจะบอกว่าค่อนข้างจะหมดแล้วนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ก็แต่ว่าก็คือยังมีการลงชื่อบัตรเพื่อที่จะต่อคิวว่าใครสละสิทธิ์ปั้งก็
ค่ะ ก็ให้คนนั้นมาดูได้เลย
จะได้รับคนนั้นได้เลยครับก็ขอเอ่อลองโทรเข้ามานะครับแล้วก็สำรองที่นั่งกันนะครับเพราะว่าคอนเสิร์ตนี้มี
ครับ
นักร้องเยอะด้วยนะครับทั้งคุณป๊อตทั้งคุณมาเรียมอะไรเงี้ยครับเยอะครับ
มากันหมดเลยใช่ไหมคะ
ได้ครับ
ครับซึ่งเราจะถวายเรียกว่าความพระสุความจงรักภักดีแต่พระองค์ท่านด้วยบทเพลงพระราชนิพนธ์ของพระองค์ท่าน
ความจงรักภักดี ครับผม
ค่ะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณครับขอบคุณพี่ฟอร์ดครับและที่สำคัญครับขอบพระคุณ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะคะ
อาจารย์มากๆ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
นะฮะ
มากครับ
อาจารย์ ขอบคุณพี่ฟอร์ดนะค
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ะ
ครับเดี๋ยวช่วงหน้าฮะมีลูกกตัญญูอีกหนึ่งคนซึ่งวันนี้ไม่แปลกเลยความกตัญญูของเขานะทำให้เขาประสบความสำเร็จเป็นผู้หญิงเป็นดาราคนหนึ่งที่บอกว่ากลัวว่าจะลำบากตอนแก่
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นางก็เลยทำทุกสิ่งทุกอย่างที่จริงแล้วนางเป็นเจ้าของตลาดนะฮะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าฮะ
แป๊บเดียวค่ะ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ